สวัสดีครับ วันนี้ตอนเริ่มแรกนี่กะจะ ทำเอกสาร แต่งรูปนะครับ เพื่อที่จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Apple ที วี เพราะว่ามี พวกสมาชิกเราเนี่ยได้ได้ได้โทรมาถามนะครับตอนนี้ก็เลย เอ๊ปกติผมไม่ได้ใช้เจ้าโน้ตไอ้ยอดเยี่ยมเนี่ยนะฮะที่ได้คุยไปใช้ตัวอื่นทำแต่นี้โอรู้สึกพอได้เจอตัวนี้ก็เลยก็เลยตอนแรกอ่ะเปลี่ยนมาใช้อันนี้ดีกว่านี้ดูซิว่ามันจะ work จริงๆไหมเราก็มาลองดูนะครับ ก็เจ้าโน้ตตัวนี้นะครับ เราหลังจากที่เราคุยกันมาเยอะแล้วก็ทำเลยนะครับ นี่สร้างโน้ตอันนี้ผมทำสำหรับสกรีนนะครับ Basic Model เอาให้เต็มจอไป ปึ้งขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ เอ่อเอารูป เอารูปขึ้นตัวนี้สีม่วงๆนะครับ add photo album นะครับ ก็เอารูปครับ เรามาจากเน็ต High Quality นะครับ เสร็จแล้ว ก็ขยายอึ๊บเดี๋ยวเอาวางตำแหน่ง วางตำแหน่งของ ของรูปที่เราจะคุย รูปนี้ก็คือรูปข้างหลังของทีวีนะครับ โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปของทีวี เนี่ยจะมี อ่า panel ก็คือแผงหลังเป็นแบบนี้ นะครับ ขยาย ก็จะมีพวก เอช ดี เอ็ม ไอ มี line in line out นะครับ แล้วก็มี output ไปยังเครื่องเสียง ก็คือวันนี้มีมีคน โทร ก็คือเพื่อนเราเนี่ยครับ ก็ ถามว่า Apple ที วี นี่จะทำอะไรได้บ้างยังไงยังไงยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องเครื่องเสียงด้วยนะครับ ก็เลยมาตอนนี้จะจะแสดงให้เห็นว่า ไอ้ข้างหลังของทีวีเนี่ย นะครับ มันก็จะมี ต่อกับเครื่องเสียงอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ลองทำกันดู อันนี้จากเส้นอย่างนี้ผมไปใช้เป็นเส้นไข่ปลาแล้วก็ดัน ปึ๊บดันแล้ว ก็ ไหนลองไข่ปลาดู นะครับ อันนี้แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ให้เป็นเส้นปกติ แล้วก็ชี้ออกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูซิชี้ออกไปอย่างนี้ อ้าวยังไม่เปลี่ยนไม่ลืม ย้อนกลับไป ตรงนี้ดัน พอ นะครับ แล้วก็ ที่จริงเป็นเป็นไอ้นี่ดีกว่า เป็นไข่ปลาดีกว่าเอาใหม่ เราก็ย้อนเป็นไข่ปลา เป็นไข่ปลาปึ้งอ้าวแล้ว อันนี้เอาเทคใส่ นะครับ ก็ว่า เครื่องต่อออกจากเครื่องเสียง ต่อออก จาก ทีวี ไปยัง เครื่องเสียง ต่อทีวีไปยังเครื่องเสียง ในกรณี ใน กรณี ที่ ต้องการ ความ สามารถ ต้องการ เสียง ที่ มีคุณภาพ คุณภาพ นะครับ อันนี้เราก็ คือจริงๆเราใช้กับทีวีก็พอเสียงจากทีวีก็โอเคแล้วแต่ถ้าเราอยากจะฟังเพลงแล้วก็ให้มันเครื่องเสียงเราดีนะครับก็ต่อออกอย่างนี้ นี่ปุ๊บมาแล้วนะครับ เรานี้ขยายความตรงนี้สักหน่อยนึง เอาเป็นเทคเข้าที่ตรงนี้ แผงหลัง ของ ทีวี ทั่วทั่วไป ย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับ เอาให้ตัวใหญ่ขึ้นหน่อย ไหนขยายมาตรงนี้ แล้วก็ใส่กรอบสักหน่อยดูซิว่า จิ้มไปที่ตรงนี้ เปลี่ยนมอไปตรงนี้ Text Unit Style ตรงนี้ เปลี่ยน border ขอบนะครับเป็นสีชมพู นะครับอันนี้ดันไป กรอบสีชมพู กรอบสีชมพูไปแล้วเมื่อกี้ดันไปฮะเป็นกรอบสีชมพูแล้ว แล้วเสร็จแล้วเราเอาปากกามาชี้หน่อย เส้นสี สีน้ำ สีน้ำเงินก็ได้ เอาเป็นสีชมพูดีกว่าเอานี้ เปลี่ยนอันนี้หน่อยให้เส้นมันหนาขึ้น เป็นสีชมพู ชมพูมันจะเห็นไหมเนี่ย สีชมพูปึ๊บมาโอ้โห สีมัน ชมพูอย่างนี้มันอาจจะไม่เห็นเอาสีนี้แล้วกันโอเคดันไป เสร็จแล้วก็ชี้ไป ปึ๊บ อ่า แล้วก็ มาเขียนตรงนี้ สีน้ำเงินหน่อย เป็นเส้น ไม่ต้องประเดี๋ยวจะงงเอาเป็นเส้นเหมือนเดิม ก็ อันนี้ ไม่สวยเลยเขียนเอาเส้นเล็กหน่อย เล็กลงมา หรือว่าควรจะเป็นไข่ปลาด้วยเนี่ย อืมไข่ปลาด้วยดีกว่าเอา ไข่ปลาหน่อยแล้วก็เส้นเล็กลงมาหน่อย ไข่ปลา อ๋อ อ่า น่าจะดีกว่าอันนี้เขียนลูกศรเข้า จาก Apple ที วี นะเอา text ใส่ อืม เอช ดี เอ็ม ไอ สาย สาย S โอ้ S D M I ต่อ มาจาก Apple ที วี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อมาจาก เข้าที่นี่ เข้าที่นี่ จึงเข้าไป ย้ายมา เทคใหญ่ๆหน่อย เปลี่ยนกรอบจิ้มเข้าไป Text style เอาลองเปลี่ยนเล่นเป็น background บ้าง background background สีน้ำเงินอ่อนๆหน่อยได้ไหม น้ำฟ้าอย่างนี้ให้มัน อ่อนๆดัน โหอ่อนไม่พอทำไม โอ opaque ให้มันอ่าอ่อนๆมาแล้วเอาละ ปึ๊บ อ่าอันนี้อันนี้เอาออกไป อืม อ่ะได้แล้วนะครับเดี๋ยวภาพนี้ก็จะไป ปรากฏใน Facebook นะครับ อันนี้เราทำงานด้วยตัวนี้เห็นว่าน่าจะทำงานได้อันนี้อ่า Save to Photo Album ไปก่อนนะครับ Image Image Current Page ไปแล้ว โอเคนะครับ อ่าแล้วนี้เราก็ออกไปดู ภาพซิ ในรูปภาพนะครับตรงนี้ เรียบร้อย โอเคครับ สวัสดีครับ